สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสวนนะคะชีมิ
สวัสดีจ้า วันนี้มาชมจ๋านะครับ
เห็นไหม ดูดูเด็กๆมา
มาชมมึงยัง
เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆมาเก็บอะไรคะ เก็บพริก เก็บพริกค่ะ
ไม่ให้เต็มอ่ะ
โอ้ยสัน
ตรงนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ นี่เราจะเก็บถั่วฝักยาวไป
เอาข้าวขอลองกินหน่อยครับ
อ้าวอยากกินอ่ะ
ตำ
บี
ถั่วฝักยาว
อ่ะอุ้ยผมต้อง
อย่าไปอย่าเด็ดมั่วนะคะ
อยากกินเหรอ
อืม
ไปใส่ถุงกับเพื่อนค่ะ ไปใส่ถุงกับเพื่อน
อืม อืม
จะแอบกิน
อันนี้นะคะเป็นผักสวนครัวนี่นะคะ
กินเลยนะครูครับกินเลย
เป็นผักอันนี้สตรอเบอรี่นะคะ
ไหนคะ
ไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหนคะ
อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่
นี่เหรอ
สิ้นปีกะว่าจะเปิดให้เก็บนะคะ
ครูครับพรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์เหรอครับ
เปิดให้เก็บสตรอเบอรี่โอ้ย
พวกเขาพรุ่งนี้
ครูครับ
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเล็กน้อย
พวกเขา
นี่
ครูครับ
พรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์เหรอครับ
ค่ะ สะระแหน่ค่ะ อันนี้สะระแหน่เอา
ครูครับเมื่ออื่นเป็นวันสงกรานต์ไหมครับ
เฮ้ย
สะระแหน่เอาก้านมันมาปลูกนะคะ
ครูครับผู้อื่น
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้าวันไหนจะเป็นวันสงกรานต์
อันนี้ต้นต้นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ
เลย นี่ ไปหาแม่
ค่ะที่สองวันเหรอครับ
ไปหาแม่เหรอ
ฮอลแลนด์มาดูทางนี้ค่ะ ทางนี้จะเป็นสตรอเบอรี่
ไปหาแม่ไปหาแม่
ครับไปเก็บรี่เลยชี้จะเก็บรี่นะคะ ไปไปชี้ไปเก็บรี่เร็วไป
ไหนคะ
รี่รี่ให้ให้ชี้เก็บครับลูก
ครับ
อย่าไปเก็บนะ
ผู้ขาพอยังคะ
ทางนี้ค่ะ
บักจิ
ให้ชี้เก็บนะครับลูก
หนูเก็บพริกได้ไหมคะ
ครูครับ
นี่นี่นี่รี่นี่นี่
ครูคะดูเก็บพริกได้ไหมคะ
ค่ะอาชี้กินรี่ครับ
ครูครับ อันนี้กินได้ไหมครับ
ไหนเดี๋ยว
อันนี้
คุณครูคะ
เก็บให้หน่อย
อยากกินสตรอเบอรี่อะ
อุ้ย
อยาก
ครูคะ
คันคายครับ
ยังไม่เยอะ
แต้ม
ไม่ใช่ เอาใส่กล้อง
เฮ้ยอาจารย์
เอาใส่กล้องค่ะ มันยังไม่แดงดีนะคะประมาณนี้
กินไม่ได้
ถ้าสมมติว่า
ครูครับดูน้องหนูนะครับ
อาชี้ชี้ครับลี่ครับ
น้อง
เด็ดลี่ครับ
ฮ่า
ให้ชี้กินนะลูก
เชี่ยแมวสีขาวอ้วย
เขาอ่ะ
กินแล้ว
เอาเลยนะ
อืม ให้ชี้กินหมดแล้วอ่าสแตมสแตมพอแล้วค่ะมา
ครูคะพอยังคะ
ขอกิน.